สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันอังคารที่ 25 มีนาคมเนาะ เดี๋ยวเช้านี้เราจะมาเริ่มต้นดูกันก่อนใน time frame week 1นะครับ ใน time frame week เนี่ยเราจะให้เห็นเนาะตอนที่กราฟมันมีการเปิดแท่งใหม่มา มีการยกตัวขึ้นทำไส้ไว้ก่อนถูกไหมครับ จากนั้นกดตัวลงมาเป็นแท่งแดงแล้วมาทำไส้เนี่ยมาเคลียร์ไส้ที่ไส้นี้ จากนั้นมีการดึงไส้กลับไปปิด ถ้าเป็นการปิด time frame day เนาะอยู่ช่วงกลางๆเนี่ย แต่ time frame week ก็คือมีการยกตัวขึ้นทำไส้แล้วมีการกดตัวลงทำไส้แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ สิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือมีแค่รอ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเมื่อกราฟมันยังไม่ดันเต็มแท่งเรายังออกออเดอร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ได้เห็นไหมยิ่งใน time frame week เราเห็นได้เลยมันคือการดึงไส้กลับ ถูกไหมถ้าใน time frame week มันไม่ได้มีการกดตัวลงเพิ่มมาชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ เราก็ยัง buy ไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะว่าจุดที่ buy ได้ก็คือมันผ่านไปแล้วเห็นไหมแล้วถ้าเราได้ buy ก็ดี แต่สิ่งที่ผมได้เตือนไว้ก่อนก็คือถึง week อ่ะมันจะต้องกดตัวลงมาเคลียร์ใช่ไหม แต่เนื่องจากใน time frame day เรามาดูย้อนหลังว่า time frame day ได้มีการกดตัวลงทำไส้มาเคลียร์มันหนึ่งรอบแรกเรียบร้อยแล้วถูกไหม แล้วเนี่ยคือการเคลียร์รอบที่สอง แต่เป็นการเคลียร์ของแท่งใหม่ของ week ถูกไหมครับ กดตัวลงมาเคลียร์ทำเคลียร์ไส้ แล้วก็มีการดึงไส้กลับไปปิดอยู่ที่ 3011.00 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยเนื่องจากว่า time frame day นะได้มีการยกตัวขึ้นทำไส้แต่ไม่ชนต้าน กดตัวลงทำไส้แต่ก็ไม่ชนรับ แต่ชนรับ H4 มาหนึ่งรอบถูกไหมครับ แต่ไม่ชนรับใหม่ แล้วก็มีการดึงไส้กลับไปอยู่ข้างบน แต่ใน time frame H4 เป็นการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ไม่สำเร็จและก็ยังไม่สมบูรณ์ อันนี้เราต้องดูไล่ดูมานะถูกไหมมันถึงจะรู้ แต่ time frame day ก็คือบ่งบอกเลยว่ายังไม่ได้มีการชนรับ ยังไม่ได้มีการชนต้าน แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าจะ buy อ่ะควร buy ตั้งแต่ที่มันชนรับ H4 เห็นไหมแต่ยังไม่ถึงอีกรับ แล้วพอมันยกตัวขึ้นก็มีสิทธิ์ที่จะปิดเก็บกำไรถูกไหมครับ ตอนที่มันชนรับ H4 แล้วกดตัวลงมาหาไส้นั่นน่ะคือจุดที่เรา buy ได้แต่ผมก็จะไม่แนะนำให้ buy แต่ถ้าเกิดว่าใคร buy แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ปิดกำไรก่อนตอนนี้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าในเมื่อ day เนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะมาสร้างจุดกลับตัวสำเร็จสมบูรณ์ข้างล่างได้นะ มันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาต่อตอนนี้ มันมีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้นทำไส้แล้วกดตัวลงมาก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ day ได้มีการทำไส้สองฝั่งทิ้งไว้แล้ว เพราะฉะนั้นมันไปทางไหนก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณออกออเดอร์ตอนนี้แล้วมันถูกทางก็ถือว่าเป็นการฟลุกไปโชคดี แต่ถ้าคุณออกออเดอร์แล้วมันผิดทาง คุณก็จะโดนลากนานนะครับ เพราะว่าคุณไม่ได้ออกจากการที่มันเบรกเพราะฉะนั้นถ้ามันลากคุณไปแล้วคุณจะมีโอกาสที่จะกลับมาแก้ไม้ได้ยาก ตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยเนาะ เพราะ time frame day ก็ไม่ได้ดูอะไรยากนะครับ อย่างที่เราบอกไว้เลยว่ามันมีโอกาสที่ลงมาหากรอบสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นถ้าจะรอ buy อย่างน้อยสุดก็ต้องรอให้มันกดตัวลงมาชนรับ3,000ก่อน แล้วค่อยมา buy ก่อนที่มันจะถึงรับนี้รับทับซ้อนกัน ก็ยังดี แล้วถ้ามันชนรับอีกรอบหนึ่งเราก็ค่อยมา buy ในช่วงกรอบนี้โซนนี้ก่อนที่มันจะถึงรับข้างล่าง ถ้าคนอยากได้ไม้ buy ก็ buy จากไส้ข้างบนเห็นไหมไส้ที่อยู่เหนือๆเนี่ยไล่ไล่ buy ได้ แต่ถ้าคนไม่ได้รีบที่จะหาไม้ buy ก็เอาไส้กลางๆถูกไหมครับหรือไส้ข้างล่างสุด ซึ่งไส้ข้างล่างสุดก็มีโอกาสที่จะติดน้อย แต่ถ้าติดก็จะเป็นไม้ที่มีคุณภาพมาก แค่นั้นเอง เนาะ เพราะฉะนั้นเล่นก็ค่อยๆเล่น ค่อยๆหา แต่อย่างหนึงที่จะบอกก็คือถ้ามันค่อยๆ sideway มาหารับมาหาไส้ไส้นั้นห้ามเล่นนะครับ เพราะว่าการ sideway คือการที่ ถ้ามัน sideway แล้วมันต้องการที่จะเบรกแล้วมันเบรกผิดทาง สมมุติว่ามัน sideway มาหาไส้นี้ แล้วคุณ buy ที่ไส้นี้เสร็จปุ๊บมันเบรกลงไม้ buy คุณก็จะอันตราย เพราะฉะนั้นรอรอให้มันได้ไม้จากการเบรกจะดีกว่า นะครับ เนาะ แต่ถ้าคุณอยากจะ scalping คุณก็แค่รอให้มันปิดแท่งเทียนสำเร็จหรือชนสำเร็จ ก็คืออย่างน้อยสุดมันต้องมาชน 3,000 มีการยกตัวขึ้นเคลียร์เราค่อยลอง sell ดู แล้วตอนที่มันชน 3,000อ่ะ แล้วมันชนมาแรงๆใช่ไหมสมมติว่าชน 3,000เบรกลงมาแต่ไม่ถึงอีกรับ เราก็ค่อยลอง buy ก่อนใช่ไหม เพราะท้ายที่สุดแล้วถ้ามันดึงไส้กลับไปอยู่เหนือรับ แปลว่าไม้ buy เราก็จะปลอดภัยสามารถถือได้สักระยะหนึ่งแล้วค่อยไปปิดเก็บกำไรที่ประมาณ1,000 2,000 3,000จุดก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันชนรับ 3,000 แล้วคุณ buy ก่อนที่จะถึงอีกรับใช่ไหมแล้วสุดท้ายมันก็ยังชนสำเร็จ มันปิดอยู่ต่ำกว่ารับ 3,000 ไม้ buy คุณก็ต้องปิด แล้วจังหวะที่มันยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell คุณก็ค่อยหาไม้ sell ใหม่ก็ยังดีกว่า ถูกไหมครับ เราเล่นตามหน้า อย่างน้อยสุดเรารอให้มันชนรับสำเร็จชนต้านสำเร็จก่อนเราค่อยหาไม้เล่น นะครับ แต่ครั้งแรกที่มันเบรกไปชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับเราค่อย buy สุดท้ายถ้ามันชนรับสำเร็จเราก็แค่ปิดไม้ buy เพราะมันต้องการลงต่อถูกไหมแค่นั้นเอง แล้วพอมันชนรับสำเร็จปุ๊บมันต้องการที่จะลงต่อเราปิดไม้ buy เสร็จปุ๊บมันยกตัวขึ้นเคลียร์ไม่ถึงต้าน แต่ก็ดูต้านดีๆหน่อยนะครับอย่าเอาต้านที่มันไม่สำคัญเนาะเอาต้านที่มันสำคัญหน่อย พอมันยกตัวขึ้นเคลียร์ไม่ถึงต้านสำคัญไม่ล่อ sell เพิ่มเราก็ค่อย sell แค่นั้นเองใช่ไหมครับ อันนี้คือสำหรับ time frame day เนาะก็สั้นๆ ไม่ต้องเยอะใช่ไหม คือให้รู้จุดเข้าจุดออกที่มันปลอดภัยด้วย ไม่ใช่แบบ buy ตรงไหนก็ได้ sell ตรงไหนก็ได้นะครับเนาะ day ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันใน time frame H4 time frame H4 นะครับ เดี๋ยวตั้งแต่ที่มันลงมาได้เนี่ยตั้งแต่ที่มันได้มีการชนรับสำเร็จมาใช่ไหมที่ผมเคยบอกอย่างน้อยสุดถ้ามันจะลงต่อมันก็ต้องชนรับสำเร็จเห็นไหมโซนเนี้ย แล้วพอมันชนสำเร็จเสร็จปุ๊บมันยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell เลยต้านชนต้านมาหนึ่งรอบใช่ไหมแต่ไม่ถึงอีกต้านที่เป็นต้านจุดกลับตัวเพราะฉะนั้นไม่ได้ล่อ sell เพิ่มสุดท้ายดึงไส้กลับทุบเลย เห็นไหมครับแล้วทุบจนมาชนรับ 3,000 มาหนึ่งรอบแล้วถูกไหม แล้วตอนที่มันยกตัวขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเราคาดว่าเป็นการเคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้วคน follow sell ข้างล่าง ก่อนที่มันจะกดตัวลงต่อใช่ไหมครับ ผมได้บอกไว้ถูกไหม เป็นการกดตัวลงมากดตัวลงมาชนรับล่อ buy แล้วใช่ไหมครับ แล้วมีคน follow sell ถูกไหมมันเป็นการยกตัวขึ้นเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง sell ที่ผมบอกใช่ไหม เห็นไหม แล้วพอมันมีการยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell นะครับเลยต้านผ่านไส้ทำ low ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้าน สุดท้ายมันดึงไส้กลับ เพราะต้านนี้ก็ถือว่าเป็นต้านสำคัญระดับหนึ่งเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นต้านที่เป็นต้านหลุดจุดทุบลงมาถูกไหมเห็นนะเห็นไหมใน time frame H4 ตรงนี้เป็นต้านที่มันทุบลงมา เพราะฉะนั้นพอมันชนมันก็มีคน sell ระดับหนึ่งเห็นไหมมันก็ลากขึ้นไปให้ SL หรือไม่ก็ให้ cut ก่อนก่อนที่มันจะดึงไส้กลับ เห็นไหมแล้วผมก็เคยบอกอยู่ว่ากรณีแบบนี้เรามองว่าเป็นการยกตัวขึ้นเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง sell เดี๋ยวมันจะทุบต่อ แล้วมันดึงไส้กลับเหมือน sideway อยู่พักนึงเห็นไหมมัน sideway ตั้งหลายแท่ง พอมัน sideway หลายแท่งกดดันมาพักนึงเสร็จปุ๊บมันเบรกขึ้นไปปุ๊บล่อ sell แล้วลากให้ sell SL เสร็จปุ๊บดึงไส้กลับเปิดแท่งใหม่มา ยกตัวขึ้นทำไส้แล้วทุบเลย แล้วทุบมาชนรับมาหนึ่งรอบ เห็นไหมชนรับหนึ่งรอบ แต่ยังไม่เบรกถูกไหมแล้วเปิดแท่งใหม่มา ยกตัวขึ้นทำไส้ ไอ้กดตัวลงทำไส้ แล้วก็ยกตัวขึ้นมาใหม่ แล้วก็ทำไส้เหมือนกันแล้วก็ดึงไส้กลับมาปิด ตรงเนี้ยตอนที่มันปิดมันเป็นการ sideway แล้ว มันไม่ไปไหนแล้วถูกไหม แล้วรับเนี่ยก็เป็นรับที่มันไม่ได้แข็งแรงแล้ว แต่มันก็สร้างแนวรับใหม่เหมือนกัน แล้วก็ยังไม่ได้มาชน แต่มองว่ายังไงมันก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาชนอีกรอบ เพราะฉะนั้นระมัดระวังอย่าไป buy ที่รับแล้วไส้นี้ นะครับ มองตอนนี้มองได้เลยว่ามันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาชนรับ แล้วมาชนรับนี้เป็นไปได้นะครับ เพราะมันเคยชนรับทิ้งไว้แล้วเห็นไหม แล้วมันชนรับ3,000ทิ้งไว้แล้วแต่มันยังไม่ได้กลับไปเคลียร์ยังไม่ได้กลับไป เพื่อไปลากคนที่ buy เนี่ยที่3,000เนี่ยให้ SL หรือไม่ก็ให้ cut เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะกดตัวลงมาหา 3,000 อีกรอบ แล้วก็เบรกทะลักทะลุเหนือ3ต่ำกว่า 3,000 มา เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าจะ buy นะครับรอ จุดนี้ก็ยังไม่ใช่จุดที่ buy ที่ดีถูกไหมนอกจากมันเบรกจากราคาปัจจุบันลงมาหาไส้เนี้ยแล้วคุณ buy แล้วมันดึงไส้กลับ อันเนี้ยได้ แต่ถ้ามันเป็นการค่อยๆลงมาหารับ แล้วค่อยๆวิ่งลงมาหาไส้ห้าม buy นะครับ อันตรายตรงนี้อันตราย เพราะถ้าพูดถึงอ่ะไส้เนี้ยก็ยังอยู่ใกล้กับราคาปัจจุบันแค่500-600แค่ไม่กี่ร้อยจุดเอง เห็นไหมครับ ก็เกือบพันจุด แต่ถ้ามันไม่ได้เป็นการเบรกลงมาคุณห้าม buy แต่ถ้ามันเป็นการค่อยๆ sideway เนี่ยอย่าห้าม buy เลยนะ แต่ถ้ามันแบบเบรกลงมาแรงๆ แล้วคุณลอง buy ดู ถ้าสุดท้ายแล้วมันไม่ชนรับ3,000อีกรอบ มันดึงไส้กลับยกตัวขึ้นไป โอเคครับ ไม่ติด ไม่ติดอะไร แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นการ sideway ลงมาหาไม้ buy เนี่ย จุดที่คุณจะ buy ก็คือไส้เนี่ย แล้วคุณไป buy เนี่ย อันนี้ไม่ใช่แล้วอันตราย เพราะมัน sideway ลงมาหาคือการล่อ buy ถูกไหมมัน sideway ลงมาที่ต้านแนวรับ H4 มันล่อ buy เพิ่ม มัน sideway ลงมาหาไส้ ก็มีสิทธิ์ที่จะมีคน buy ถูกไหมแล้วเสร็จปุ๊บ ถ้ามัน sideway มาหา3,000อีกล่ะ หรือมันไม่ต้อง sideway มาหา3,000พอมันอยู่ใกล้ๆ3,000เสร็จปุ๊บ มันเบรกชน3,000เสร็จปุ๊บ ล่อ buy แล้วลากให้ buy SL เสร็จปุ๊บ มีคน follow sell เหมือนกัน มันก็กดยกตัวขึ้นลากให้คน sell SL สุดท้ายมันก็ทุบลงมาใหม่ ก็คือมันล่อให้คนทั้ง buy ทั้ง sell สองฝั่ง แล้วมันก็เคลียร์ทั้งสองฝั่งก่อนที่มันจะไปต่อ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเราต้องดูให้ออกว่ามันกราฟมันจะทำแบบนี้ เราอย่าไปเล่นแบบนี้ ผมถึงบอกว่าถ้าเป็นไปได้รอ buy จากรับใต้รับ3,000อยู่แถวๆนี้แต่ไม่ถึงอีกรับ อันนี้จะดีกว่า นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ H4 ก็อย่างที่บอกคือตอนนี้มันยังชนรับไม่สำเร็จถูกไหมเรายังมองว่ามันจะลงต่อไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีการเบรกขึ้นไม่ชนต้าน เราลอง sell ได้ เพราะว่ามันได้มีการชนรับทิ้งไว้แล้วถูกไหมหนึ่งรอบ แต่มันก็มีการกดตัวลงเคลียร์แล้วเห็นไหมตอนที่มันชนรับทิ้งไว้ให้คน buy อ่ะมันก็มีการกดตัวลงเคลียร์ให้คน buy cut เหมือนกัน แล้วมันก็ดึงไส้กลับยกตัวขึ้นไปทำไส้ แล้วก็ดึงไส้กลับมาปิด ตอนนี้สิ่งที่ต้องรอก็คือรอให้มันมีการเบรกไปทางใดทางหนึ่ง แล้วเราก็ค่อยหาออเดอร์ ถ้ามันมีการเบรกมานะครับเบรกขึ้นไม่ถึงต้าน เราก็ buy เราก็ sell ที่ไส้ดูก่อนได้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเอาให้ชัวร์รอให้มันเบรกเลยต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้าน ก็คือไส้นี้แล้วเราก็ sell แล้วสมมุติว่ามันดึงไส้กลับ มันชนต้านไม่สำเร็จไม้ sell เราก็จะปลอดภัย แต่ถ้ามันเลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ หรือไม่ต้องรับข้างล่างก็ได้อะสมมุติว่าคุณอยากได้ออเดอร์มากๆ มันเลยรับนี้ผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ3,000แล้วคุณ buy สุดท้ายมันดึงไส้กลับไปอยู่เหนือรับ มันชนรับไม่สำเร็จ buy buy คุณก็จะปลอดภัย อย่างน้อยก็คือปลอดภัยในระดับหนึ่งถูกไหมแล้วคุณก็รอเก็บกำไรได้เลย แต่ท้ายที่สุดแล้วถ้าคุณ buy แล้วมันชนรับสำเร็จ หาทางปิดไม้ buy ซะเพราะเดี๋ยวมันจะลงต่อ เหมือนกันถ้ามันยกตัวขึ้นแล้วชนต้านผ่านไส้แล้วคุณ sell แล้วมันปิดอยู่เหนือต้านได้มันชนต้านสำเร็จอันนี้มองไว้เลยว่าไม้ sell คุณก็อันตราย คุณก็ต้องรีบปิด ถูกไหมถ้ากำไรก็ปิด ถ้าเสมอตัวก็ต้องปิดเนาะถ้าขาดทุนก็หาทางแก้ปัญหาซะไม่งั้นก็ต้อง cut นะครับ ก็คือดูด้วยว่าจากพฤติกรรมกราฟมันชนรับชนต้านสำเร็จไหมถูกไหมถ้ามันมีการชนต้านสำเร็จ เรารู้ไว้เลยไม้ sell เราไม่ดีละแต่ถ้ามันชนต้านไม่สำเร็จมันดึงไส้กลับไปหมดแท่งเนี่ยโอ้โหไม้ sell เรายิ่งแข็งแรงรอเก็บกำไรได้เลย แค่นั้นเองครับ เราดูตามเนื้อผ้าเราดูตามหน้างานแล้ววิเคราะห์กันเป็นแท่งๆไปเลยเนาะเราเล่นกันอย่างนี้นะครับ เพราะว่าจุดที่ผมจะไม่บอกให้ออกออเดอร์เพราะอะไรครับ จุดทนได้ของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน บางคนยอมที่จะได้ไม้บ่อยๆ อย่างเช่นกดตัวลงมาไส้นี้ก็ buy แล้วยกตัวขึ้นหน่อยนึงปิดกำไรใช่ไหมคนที่ทนไม่ได้คนที่ยังไม่มีความใจเย็นพอแล้วเขาอยาก scalping เขาอยากได้ไม้บ่อยๆ กดตัวลงมาหาไส้นี้ก็ buy ถ้ามันยกตัวขึ้น 200 จุด 300 จุดปิดเก็บกำไรเสร็จปุ๊บพอกดตัวลงมาอีกมาหาไส้นี้คุณก็อาจจะ buy อีก ยกตัวขึ้น 300 จุดคุณก็ปิดอีก พอมันกดตัวลงมาอีกที่ไส้นี้คุณก็ buy อีก ยกตัวขึ้นสัก 300ถึง500 จุดคุณก็ปิด มันมีคนที่เขาเล่นอย่างนี้ผมถึงไม่สามารถที่จะบอกจุดออกออเดอร์ที่มั่นคงให้ เพราะว่าอะไรครับ มันมีคนที่เขายอมรอ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกง่ายๆเลยว่า ถ้าคุณยอมรอสมมุตินะ เลยรับผ่านไส้ ถ้าคุณไม่อยากรอ คุณอยากจะได้ออเดอร์ทุกครั้ง คุณก็เล่นที่ไส้นี้เลย ไส้ใกล้ๆรับเลย เห็นไหมเลยรับผ่านไส้ แล้วถ้ามันยกตัวขึ้นคุณก็รีบปิดเก็บกำไร แต่ถ้าคนที่เขารู้จักรอเขาก็จะรอที่ไส้ก่อนที่จะถึงอีกรับหนึ่งที่เป็นรับสำคัญ เห็นไหมครับ เห็นไหมพฤติกรรมการเล่นของคนมันแตกต่างกันผมถึงไม่สามารถบอกจุด buy จุด sell ที่ดีให้ได้แบบ 100% เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่อยากได้ออเดอร์แบบบ่อยๆไวๆแล้วผมไปบอกออเดอร์แบบเนี้ยไส้ก่อนถึงอีกรับแล้วคุณไม่ได้แล้วคุณไม่เคยได้เลยคุณหรือคุณได้น้อยมากแล้วคุณก็จะมา แบบ มันได้ออเดอร์ มาไม่ถี่พอคุณก็จะไม่พอใจคุณก็จะไม่อยากได้ผมถึงบอกว่าเล่นเท่าที่คุณรู้ถ้าชนรับผ่านไส้แรกถ้าคุณเป็นคนอยากได้ไม้คุณก็เล่นที่ไส้แรกเลยเล่นได้ ถ้ามันย่อเด้ง300ถึง500จุดคุณปิดได้คุณปิดซะ แล้วคุณก็รอดูพฤติกรรมใหม่แล้วถ้ามันชนมาอีกอ่ะมาถึงไส้นี้คุณก็ buy อีกถ้าย่อเด้งอีก คุณก็ปิด แต่บางครั้งมันก็ไม่ย่อเด้งบางครั้งมันทะลุไส้มาเลยแล้วมันเบรกลงมาเลยก็มีถึงบอกว่าผมถึงรอให้ได้ไม้ก่อนที่จะถึงอีกรับสำคัญก็คืออย่างน้อยสุดก็ต้องเป็นไส้นี้ก่อนถึงรับสำคัญ แล้วถ้าเป็นก่อนถึงรับเนี่ยรับ week กับ day ที่เป็น 2984.480 ใช่ไหมผมก็จะเอาที่ไส้นี้ เห็นไหม แต่ถ้าเป็นคนที่อยากได้ไม้บ่อยๆก็กดตัวลงมาหาไส้นี้ย่อเด้งเนี่ยกดตัวลงมาหาไส้นี้ก็ buy ย่อเด้งก็เก็บกดตัวลงมาต่อไส้นี้ย่อเด้งก็เก็บมาถึงไส้นี้ย่อเด้งก็เก็บอันนี้มันมีคนที่เขาเล่นแบบนี้ แต่ผมจะรอไม้ก่อนถึงอีกรับเลยรับสำคัญ อันเนี้ยมันดีกับผมมากกว่าเพราะว่าผมมองว่า บางครั้งเราไม่มีเวลาเฝ้ากราฟถ้าเรารอให้ได้ไม้ที่ดีไปเลยแล้วเราตั้ง TP ไว้เลยว่า 1,500 จุด 2,000 จุด เราก็สามารถที่จะแบบทำอะไรก็ได้ไม่ต้องไปรอไม่ต้องไปเฝ้าใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ยอมที่จะเฝ้ากราฟเพื่อที่จะได้หลายไม้คุณก็แค่รอดูว่ากดตัวลงมานะเบรกลงมาเลยรับผ่านไส้เล็กๆคุณก็เอาคุณก็ไป ยกตัวขึ้นคุณก็ปิดเก็บกำไรกดตัวลงมาต่อ ยกตัวขึ้นคุณก็ปิดเก็บกำไรแค่นั้นเอง มันไม่ติดแต่แค่ผมไม่สามารถที่จะบอกจุดออกออเดอร์ให้ได้แบบเป๊ะๆเพราะว่าอะไรครับ ผมถึงบอกว่ารอเล่นที่ไส้ก่อนถึงอีกรับหนึ่งสำหรับคนที่รอได้สำหรับคนที่รอไม่ได้คุณก็เล่นที่ไส้ที่ใกล้ที่สุดเลยก็คือชนรับผ่านไส้ก็คุณเล่นเลย อันนี้เล่นได้ ถูกไหมเพราะมันมีคนที่เขาถามผมว่า ถ้าอย่างนี้ก็บอกจุดซื้อให้ได้เลยดีกว่าแต่จริงๆแล้วอ่ะจุดซื้อที่ชัดเจนของแต่ละคนไม่เท่ากันเพราะพฤติกรรมหรือนิสัยในการเทรดของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน บางคนเขาเน้นยังไงก็จะเก็บสั้นเขาไม่สามารถที่จะถือรอยาวได้300 500จุดเขาก็พอใจแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับให้เขารอเล่น 1,000 จุด 2,000 จุดถูกไหม เพราะฉะนั้นผมถึงต้องบอกในจุดที่ว่าผมถึงพูดเสมอว่าถ้าคุณจะเล่นตรงเนี้ยเป็นจุดออกออเดอร์ที่ไม่ดีนะที่แย่ที่สุดนะ แต่คุณเล่นได้ถ้าคุณเล่นเป็น ถูกไหมผมถึงรอออเดอร์ที่ดีที่สุดก่อนที่มันจะเอาจริงนะผมออเดอร์เนี่ยออเดอร์ของผมอะยังเป็นออเดอร์ที่แย่ที่สุดเลยต่อให้มันจะก่อนถึงอีกรับเพราะอะไรครับ ถ้ามันต้องการที่จะล่อ buy เนี่ยออเดอร์เนี้ยสมมุติว่าผมได้ออเดอร์เนี้ยแล้วมันมาชนล่อ buy เนี่ยผมมีสิทธิ์ที่จะไม่สามารถกลับมาแก้ออเดอร์นี้ก็ยังได้เลยถูกไหม เห็นไหมครับถึงบอกว่าเวลาจะเล่นจริงๆอ่ะ จริงๆแล้วมันไม่มีออเดอร์ไหนดีที่สุด มันไม่มีออเดอร์ไหนแย่แย่ที่สุด แต่แค่เราดูออเดอร์ตามนิสัยการเทรดของเรา อย่างเช่น ถ้าเราเป็นคนที่มีเวลาเทรด เรามีเวลาเฝ้ากราฟ เราก็เล่นได้แทบจะทุกไส้ ถ้าเราเล่นเป็น ถ้าเราเขาดูออก แต่ถ้าเราไม่มีเวลาเราก็เล่นออเดอร์ที่มันเป็นไส้ก่อนถึงที่จะถึงอีกรับ เพราะท้ายที่สุดแล้วถ้ามันไม่ต้องการที่จะล่อ buy เพิ่ม มันก็จะต้องมันย่อเด้งที่ไส้แล้วก็ดึงไส้กลับหรือไม่ก็สร้างจุดกลับตัวตรงนี้แล้วก็ยกตัวขึ้น ถูกไหมเพราะมันจะมีพฤติกรรมง่ายๆ ก็คือถ้ามันไม่ล่อ buy มันไม่ล่อ sell มันก็ไม่ไปต่อ แต่ถ้ามันต้องการที่จะไปต่อนะ คุณ buy ที่ตรงไหนคุณก็โดน ถูกไหมครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเวลาเฝ้ากราฟจริงๆแล้วคุณดูออกว่ากราฟมันเป็นยังไงเล่นยังไงนะ คุณต้องปรับเปลี่ยน buy limit sell limit ไว้ตลอดเวลาเหมือนกัน ถ้าเกิดอย่างเงี้ยไส้อยู่ตรงเนี้ยสมมุติคุณรอ buy เนี่ย แล้วมัน sideway มาหารับ3,000อ่ะ คุณจะรอ buy ที่ตรงนี้อีกเหรอ ไม่ดี เพราะว่าถ้ามัน sideway มาหารับ3,000เวลามันเบรกอ่ะ มันทะลุต้าน มันทะลุรับมาแล้วมันเบรกมาไกลกว่าเดิมแน่นอน ไส้นี้ก็จะใช้ไม่ได้แล้ว เห็นไหม เพราะฉะนั้นทำไมผมถึงเอาเป็นไส้นี้ ไส้ก่อนถึงอีกรับ เพราะว่าถ้ามันไม่มีเวลามาเฝ้ากราฟไส้ก่อนถึงอีกรับ คือไส้ที่ปลอดภัยที่สุด อย่างน้อยสุดถ้ามันชนแล้วมันชนรับปุ๊บ ผมก็อย่างน้อยอะตั้ง SL มาตั้ง SL ไว้ที่รับเลย ถ้ามันชนรับก็ cut ไปเลยไม่เป็นไร ถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณมาเปิดที่ไส้เนี้ยแล้วคุณกล้าตั้ง SL ที่รับนี้เหรอ คุณก็ไม่กล้า ถูกไหมคุณก็ต้องมา cut อยู่ที่แบบว่าพอมันเลยมา300จุด500จุดคุณก็ cut พอคุณ cut เสร็จปุ๊บมันเลยมาปุ๊บมันวิ่งมาหาไส้ล่างเสร็จปุ๊บมันย่อเด้ง หรือมันสร้างจุดกลับตัวที่ไส้ล่าง แล้วมันยกตัวขึ้นไปใหม่ คุณก็จะเสียดายไม้ที่หลัง ผมถึงบอกว่าเวลานั่นมารอรอรอไม้ก่อนถึงรับสำคัญ รอไม้ก่อนถึงต้านสำคัญ ต่อแล้วคุณก็ตั้ง SL ที่รับสำคัญนั้นเลย เพราะว่าถ้ามันชนแล้วมันเบรกลงแรงใช่ไหมคุณก็ไม่ต้องมาเสียดาย แล้วคุณก็แค่มาเปิดดัก buy limit ไว้ที่หลังรับสำคัญมาอีกสักไส้อีกสักสองไส้ก็ได้ เพราะท้ายที่สุดแล้วถ้ามันเบรกชนรับสำคัญมันก็ต้องเบรกมาหาไม้ของคุณเป็นอย่างแน่ ถูกไหมนอกจากมันจะ sideway ที่รับสำคัญสักระยะหนึ่งก่อนที่มันจะเบรกอันนั้นในอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราเล่นด้วยความรู้เราเล่นด้วยความเข้าใจแล้ววิเคราะห์ แล้วเราหาจุดออกออเดอร์ที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะหาได้สำหรับนิสัยการเทรดของเราและพฤติกรรมการเทรดของเรา เราเป็นคนเทรดสั้นเราก็หาจุดที่จะเทรดสั้นได้ แต่เราก็ต้องรู้จุดยอมแพ้ของเราเหมือนกัน แล้วต้องยอม cut ในจุดที่มันแพ้นะครับเนาะสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์และฝากให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ แล้วก็จะมีอะไรก็สอบถามมาได้ ผมก็จะคอยมาบอกเรื่อยๆนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ